โอเคนะครับอยู่ตรงนี้แหละเราไม่ต้องเข้าไปขนาดนั้นนะเพราะว่า สถูปเกสเลียนี้ก็เป็น ที่เก็บเกศาของพระพุทธเจ้าครับ แต่บางท่านก็บอกว่าเป็นที่เก็บบาตรแต่ว่า บาตรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะ มีก็เรียกว่าเวลาที่พระเจ้าเดินทางไปก็ยังใช้บาตรอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ที่ตรงนี้ก็ที่แน่ๆที่แน่ๆก็คือเก็บเก็บพระเกศาของพระเจ้า หลังจากที่พระองค์ ปลงอายุสังขารปลงอายุสังขารที่ ปาวาและเจดีย์ครับ เจ้าลิชวี ก็ออกติดตามพระพุทธเจ้ามาว่าพระพุทธองค์จะไปปรินิพพานก็ออกติดตามมา ระยะทางจาก ที่ปาวามาถึงนี้ก็ห้าสิบกิโล ห้าสิบกิโล นั้น ก็ เป็นวันปลงผมปลงผมพระเจ้าก็ปลงผมแล้วก็ได้เก็บ มอบให้แก่ เจ้าลิชวี เจ้าลิชวีก็ได้สร้างสถูปเก็บไว้ จึงตั้งชื่อว่าเกสเลีย หรือว่าเกษาเนี่ยครับ ต่อมานะครับก็มีการ ทำให้ใหญ่ขึ้นก็ในสมัยพระเจ้าโศกมหาราช แล้วก็น่าจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วยนะครับ ส่วนบาทนี่ก็ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปแต่ว่า พระพุทธเจ้าพอเสด็จไปก็ยังใช้ใช้บาตรอยู่นะแม้แต่ที่บ้านของนายจุนทะก็ใช้บาตร อยู่ที่แม่น้ำกกุธานาทีก็ใช้บาตร แต่บาตรของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเป็นบาตรที่ แปลก แปลกยังไงโยม มัน โอ้โห ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย มันก็คือว่าบาตรเนี่ยมันอ่า ไม่ได้นายช่างตี ไม่ได้อ่าทำมาโดย นายช่างเนี่ยแต่มันเป็นบาตรที่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ยเอามาแต่เขามาจากไหนอาตมาก็เกิดไม่ทัน แต่ว่าเขามาแล้วพระองค์ก็เลยรวมบาตรสี่ลูกเนี่ยให้เป็นลูกเดียวกัน ฉะนั้นบาตรเนี่ย จึงมีสี่แฉก สี่เปียงนะฮะอ่าฉะนั้นพระกรรมฐานก็ใช้บาตรที่มี สี่เปียงนะฮะ อันนั้นก็เป็นลักษณะของบาตรนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า พุทธองค์ก็ได้บัญญัติพระวินัยได้ หลายๆอย่างครับแต่บางอย่างก็ พระองค์ก็อนุโลมอนุโลมในเรียกว่ามหาประเทศสี่มหาประเทศสี่ ดังนั้นการที่เราได้เดินทางมา ตามรอยบาทของพระศาสดาก็เพื่อมารู้มาเห็นได้มาเข้าใจ แต่สิ่งสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ที่พระอานนท์ถามว่า เมื่อครั้งก่อนที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่เนี่ย เวลาประชาชนไปบูชาก็จะไปที่กุฏิบ้างไปที่ที่อยู่ของพระพุทธเจ้าบ้างแต่ว่า หลังจากที่ พระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ย จะให้กุลบุตร ไปบูชาพระพุทธเจ้าที่ใด เจ้าที่ใด พระองค์ก็เลยในตรัสในมหาปรินิพพานสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบบอกว่า กุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคต ให้เดินทางบางสถานที่สี่ตำบล คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรม และสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานมาบูชาสักการะด้วยจิตเลื่อมใส ชนจากชนเหล่านั้นหลังจากตายไปก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตรนะ ดังนั้นการที่เราได้เดินทางตามรอยบาทของพระศาสดา มารู้มาเห็นไม่เข้าใจแต่สิ่งเป้าหมายคือพระองค์ให้เราได้เข้าใจชีวิต เข้าใจชีวิต แล้วก็ไม่ประมาท หันดานิภิกเววยะวยะธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดถะ ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ดังนั้นความไม่ประมาทนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่พระองค์นั้นให้ ให้เราได้ระลึกถึงให้มีสติมี มรณสติ ทุกลมหายใจ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นถ้าเรามีสติสตังก็ตามมา ถ้าคนไม่มีสติ ไม่มีปัญญาก็ยากที่จะหาทรัพย์แล้วก็ยากที่จะดำรงรักษาทรัพย์ไว้ได้ ยากที่จะดำรงความเป็นมนุษย์ไว้ได้ มนุษย์เกิดมาร้อยปีไม่ได้ทำบุญทำกุศลสู้บุคคลทำบุญไปเดียวไม่ได้ ดังนั้นเราได้มาได้มาสร้างมาทำถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่อาจากนั้นทุกท่าน จะได้พาบูชาสักการะนะตรงโน้นนะ